สวัสดีค่ะ พบกับ Doodi In England ค่ะ มาทำอาหารไทยอยู่ในต่างแดนกันจ้าอยู่อังกฤษ จะเป็นผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ ทะเลปลาไหลทะเลทอดกรอบหั่นเป็นชิ้นแบบนี้โรยด้วยแป้งทอดกรอบจ้ามะเขือเปราะแช่น้ำจ้าส่วนประกอบก็ตามนี้แล้วจ้าพริกแกงแดงนี่ขาดบ่ได้เลยผัดเผ็ดกระชายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดง หั่นแฉลบแบบนี้ใบมะกรูดจ้า โหระพาจ้าส่วนประกอบก็ตามนี้แล้วจ้าน้ำตาล ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวจ้าน้ำมันหอย น้ำมันพืช มาเริ่มวิธีการทำเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ เพื่อที่จะทอดปลาให้กรอบนี่เองจ้าปลาไหลทะเลทอดกรอบ ผัดเผ็ดเป็นแบบใดมาเริ่มกันเลยจ้ะทุกคนจ้า ทอดปลาให้กรอบเลยจ้าน้ำมันร้อนๆเอาลงไปทอด เดี๋ยวจะทอดให้เหลืองให้กรอบสักหน่อยนะคะ หน้าตาสวยงามมากเลยค่ะทุกคนคะปลาไหลทะเลทอดกรอบผัดเผ็ดโหย แค่คิด ก็อร่อยแล้วจ้ากระแซบแล้วจ้าขนาดยังบ่เสร็จ เหลืองได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวมาตักใส่ผักเอาไว้นะคะ น้ำมันกระเด็นกระดอนก็ได้ <laughs> ต้องระวังจักหน่อยจ้ะ ทอดไป พริกนี่แบบเขามีน้ำมันในตัวนะจ๊ะ เกือบวิ่งบ่ทัน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้จะไปโรยหน้านะคะ ตกแต่ง ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไป จากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ เหยาะด้วยน้ำเปล่านิดนึง น้ำตาลทรายขาว ผัดเผ็ดนี่ต้องออกหวานเผ็ดแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยจ้ะ อืมความหอมเนี่ยบ่ต้องบอกเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมยั่วยวน สีแบบสีสันนี่สวยงามมากเลย ผัดเผ็ดต้องสีแบบนี้จ้ะ มะเขือเปราะ ใบมะกรูด ใช่ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ให้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายเครื่องปรุงต่างๆแล้วพอมะเขือสุกจักหน่อยเราค่อยเอาปลาลงผัดซะก่อนนะคะ หน้าตาก็แซ่บบ่คะขนาดยังบ่เอาปลาลงนะคะเนี่ย เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทอดลงไปเลย แล้วก็เคล้าเข้ากันนะคะ เคล้าเข้ากันแบบนี้ อืมหอมยั่วยวนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
You walk
ใส่พริกหั่นแฉลบลงไปเลยจ้ะ
Why is dropping?
ใบโหระพา
Like on that.
เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ จัดเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนค่ะปลาไหลทะเลทอดกรอบผัดเผ็ดนะคะ แบบว่าหอมยั่วยวนทั่วบ้านเลยค่ะ โรยด้วยใบพริกทอดกรอบนะคะ แบบนี้เลยจ้ะขอบคุณหลายๆนะคะ เขามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ